และสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกม PokemonUnite ในราคาถูกนะครับ ก็แนะนำกับร้านนี้เลยกันละกันนะครับ กับร้าน Junebiko shop นะฮะ สะดวกรวดเร็วแล้วก็รับประกันความปลอดภัย ไอ ดี ของลูกค้าด้วยนะครับ ด้วยเครดิตรับเติมเกมมากว่า สอง ปีนะครับ ร้านนี้ก็ยอดเติมหลักแสนทุกวันนะฮะ และนอกจากเกม PokemonUnite แล้วนะครับ ยังรับเติมเกมมือถือต่างๆ อีกมากมายด้วยนะครับ สนใจจะเติมเกมนะครับ ลิงก์ร้าน Junebiko shop ก็อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ คิดจะเติมเกม คิดถึงร้าน Junebiko shop Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow นะฮะ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Unite วันนี้ฉันก็มีข้อมูลเด็ดๆ มาบอกพวกนายกันอีกแล้วนะ ใครไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ขอบอกว่าพลาดอย่างแรงเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะบอกข้อมูลการออกของ Held item สำหรับโปเกมอนทุกตัวเลยนะครับ ก็จะบอกแต่ละตัวเลยนะครับ โดยละเอียดว่าตัวไหนใส่ชิ้นไหนถึงจะเหมาะแล้วก็มันดียังไงนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตัวเอกของเกมนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ กับ pikachu นะครับ ซึ่งเจ้า pikachu เนี่ยนะครับ damage หลักเนี่ยมาจากการกด Move นะครับ ซึ่งเป็น Special Attack Item นะครับ การเสริมค่าพลังนี้นะครับ จึงสำคัญเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมี Wise Glass นะครับ กับ Choice Specs นะครับ เสริม damage ได้ดีตลอดเกมเลยนะครับ ส่วน Energy Amplifier เนี่ยนะครับ แรงกว่าในช่วง late game นะครับ หลังจากมี Unite Move แล้วนะครับ หากชอบเก่งตอน late game นะครับ ให้ใช้แทน Choice Specs นะครับ ส่วน Buddy Barrier เนี่ยนะครับ ช่วยในเรื่องของความถึกไม่ให้ตัวเราเนี่ยนะครับ บางจนเกินไปนั่นเองนะครับ alolanninetales ตัวนี้นะครับต้องอยู่ใน fight นานๆนะครับ เพื่อที่จะทำ damage ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบปกตินะครับ หรือการกดใช้ skill ต่างๆนะครับ item เนี่ยนะครับก็ต้องมีการเพิ่ม Special Attack เข้าไปนะครับ แล้วก็ความถึก และก็การโจมตีแบบปกติด้วยนะครับ หลักๆเนี่ยนะครับใช้ Buddy Barrier กับ Muscle Band นะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับให้เลือกระหว่าง Wise Glass นะครับ เอาไว้สำหรับ skill จะได้แรงๆขึ้นครับ หรือ Focus Band นะครับ จะช่วยในเรื่องของความถึกนั่นเองนะครับ Gardevoir ครับ ก็จะมี Wise Glass Shell Bell แล้วก็ Energy Amplifier นะครับ รับรอง skill แรงแน่นอนฮะ แล้วก็cooldown ไว แถมมีดูดเลือดด้วยนะครับ ยิ่ง late game เนี่ยนะครับ เซตเนี่ยแรงจัดๆเลยนะครับ จัดเป็นชุดพื้นฐานสำหรับคนที่เล่นตัวนี้เลยนะฮะ cinderace ครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ จะทำ damage ด้วยการโจมตีแบบปกติเป็นหลักเลยนะครับ จึงควรใช้ item อย่าง Muscle Band นะครับ ช่วยในเรื่องของการเพิ่มโอกาสติดครินะครับ แล้วก็Scope Lens นะครับ เอาไว้เพิ่มความแรงของ critical ได้ด้วยนะครับ ส่วนช่องที่ สาม นะครับ ถ้าอยากได้แรงแบบสุดๆเลยนะครับ ให้ใช้ a t t w e i g h t นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากเพิ่มความถึกให้ตายยากขึ้นนะครับ ให้ใช้เป็น Focus Band แทนนะครับ greninja ฮะ ก็ต้องมี Muscle Band เลยนะครับ เพราะว่าการโจมตีแบบปกติเนี่ยนะครับ คือ damage หลักๆ เลยนะครับ แล้วก็มี Focus Band นะครับ เอาไว้กันตาย และช่วยในเรื่องของการเข้าป่าในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับ อยากยิงแบบแรงๆเลยนะครับ ชิ้นที่สามเนี่ยใส่เป็น Scope Lens ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดอยากถึกขึ้นอีกหน่อยนะครับ ป้องกันการโดนล้วงนั่นเองนะครับ ให้ใส่เป็น Buddy Barrier แทนเข้าไปนะฮะ cramorant ครับ เน้นเพิ่ม Special Attack นะครับ ให้ท่าแรงตั้งแต่ต้นเกมด้วยไอเทมอย่าง Wise Glass นะครับ แล้วก็ Choice Specs นะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ให้เลือกระหว่างจะอึดขึ้นด้วย Buddy Barrier นะครับ หรือว่ายืนบวกยาวๆ แล้วก็มีดูดเลือดจาก Shell Bell นะครับ venusaur นะครับ ขอเรียกว่าไอ้กบพืชกันละกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะมีสายดูดเลือดนะครับ กับสายยิง beam ในระยะไกลนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมพอๆกันเลยนะครับสองสายนี้ สอง ชิ้นหลักๆเลยนะครับ ให้ใช้เป็น Wise Glass นะครับ แล้วก็ Choice Specs นะครับ ชิ้นที่สามนะครับ ถ้าเกิดเป็นสายดูดเลือดนะครับ ให้ใช้เป็น Focus Band นะครับ จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความถึกด้วยนะครับ ถ้าสายยิง beam ระยะไกลเนี่ยนะครับ ให้ใช้เป็น Special Attack Spec นะครับ ที่จะช่วยเพิ่มความแรงให้สุดเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวตาย เพราะว่าเรายิงจากระยะไกลนั่นเองนะครับ machamp ครับ ใช้ Muscle Band ครับ จะช่วยในการเพิ่ม damage ครับ แล้วก็ใช้ Focus Band ครับ จะช่วยในเรื่องของความถึก ส่วนชิ้นที่สามเนี่ยนะครับ ให้เลือกระหว่าง Razor Crown นะครับ ซึ่งเป็นไอเทมมาใหม่นะครับ เอาไว้ลด Movement Speed ศัตรูได้ด้วยนะฮะ หรือถ้าเกิดคิดว่าตัวมันบางเกินไปนะครับ อาจจะเลือกเป็นสาย Buddy Barrier เป็นชิ้นที่ สาม แทนก็ได้นะครับ garchomp ฮะ Muscle Band กับ Scope Lens นะครับ เป็นไอเทมสำคัญในการรีด damage ของ garchomp ให้สูงที่สุดเลยนะครับ ชิ้นสุดท้ายเนี่ยนะครับ ถ้าเน้นการเล่นคนเดียวนะครับ ให้ใช้เป็น Focus Band นะครับ แต่ถ้าอยากมีส่วนร่วมใน fight นะครับ ก็ให้ใช้เป็น Buddy Barrier แทนนะฮะ lucario ครับสองชิ้นหลักๆเลยนะครับ ก็คือ Muscle Band นะครับ กับ Focus Band ครับ ส่วนชิ้นที่สามเนี่ยนะครับ ใน patch ก่อนๆเนี่ยจะนิยมใช้เป็น Attack Weight นะครับ แต่หลังจากการมาของ Razor Crown นะครับ ก็มีคนเลือกใช้ไอเทมชิ้นนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวครับ เพราะว่าสามารถลด Movement Speed ของศัตรูให้เราตามฆ่าได้ง่ายขึ้นนะฮะ charizard ครับ ตัวนี้นะครับยิ่งยืนนานยิ่งทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ซึ่งไอเทมอย่าง Focus Band กับ Buddy Barrier เนี่ยนะครับ จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความถึก ส่วนช่องสามเนี่ยนะครับ ถ้าใส่เป็น Scope Lens นะครับ จะช่วยในเรื่องของ Critical นะครับ หรืออาจจะใช้เป็น Muscle Band แทนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราทำ damage จากการโจมตีแบบปกติเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยครับ gengar ครับ ซึ่งแนวทางการออกไอเทมเซตนี้นะครับ จะคล้ายกับตัว gardevoir มากๆเลยนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของ damage ของ Special Attack นะครับ ให้ออกท่าแรงๆนะครับ แล้วก็มีลด cooldown วนท่าได้ไวด้วยนะครับ ด้วยเซตที่จัดมาให้นะครับ ก็จะมี Wise Glass Shell Bell นะครับ แล้วก็ Choice Specs นะครับ Talonframe ครับ ช่วงนี้นะครับ กระแสการเล่นแบบพุ่งใส่ทีหายนะครับ ค่อนข้างที่จะมาแรงเลยทีเดียวนะครับ อยากโฉบแรงๆนะครับ ให้ใช้เป็น Muscle Band กับ Scope Lens นะครับ แล้วก็ ตามด้วย Attack Weight ไปได้เลยนะครับ ส่วนใครเนี่ยนะครับอยากเผื่อวิ่งไล่ในจังหวะสองนะครับ ให้เปลี่ยนไอเทม Attack Weight เป็น Razor Crown แทนนะครับ zeraora ครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับต้องเสี่ยงไปล้วงแนวหลังในฝั่งศัตรูนะครับ จึงควรมีทั้ง damage แล้วก็ความถึกด้วยนะครับ ด้วย Muscle Band กับ Focus Band นะครับ ส่วนชิ้นที่สามเนี่ยนะครับเลือกเอาว่าจะให้ถึกยิ่งขึ้นด้วย Buddy Barrier หรือจะเอาแรงๆไปเลยนะครับ ก็ใส่เป็น Attack Weight นะครับ absol ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ จะเน้นในเรื่องของการเพิ่มโอกาสติด Critical กับ Critical Damage นะครับ ซึ่ง Scope Lens เนี่ยนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ Focus Band ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าตัวของเจ้า absol เนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะบางเอามากๆเลยทีเดียวนะครับ ต้องมีความถึกพอนะครับ แล้วก็ลวงได้จนจบ combo นะฮะ ส่วนช่องที่สามนะครับ ถ้าเกิดเราจะเน้นในเรื่องของ damage นะครับ ให้ใส่ Muscle Band นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ลด Movement Speed ด้วยให้ใช้ Razor Crown ครับ mamoswine นะครับ หรือเจ้าแมมมูนั่นเองนะครับ จัดไปกับความถึกด้วยไอเทมอย่าง Focus Band กับ Buddy Barrier นะครับ ซึ่งตัวของเจ้าแมมมอสนั้นนะครับ ต้องการ damage จากการโจมตีแบบปกติด้วยนะครับ จึงต้องใส่ Muscle Band เข้าไปอีกอันหนึ่งครับ blastoise ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เจอกันจนหัวร้อนเลยจริงๆนะครับสำหรับผมนะ ซึ่งตัวนี้นะครับ damage ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่แล้วนะครับ ให้ใส่ Focus Band กับ Buddy Barrier เสริมอึดเข้าไว้ได้เลยนะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับ ใส่เป็น Muscle Band นะครับเผื่อเอาไว้ว่าในช่วง late game นะครับ เอาไว้ชนกับพวก Defender นะครับ crustle ครับ ตัวนี้นะครับก็จัดไปกับสายรอบทำคะแนนเลยก็แล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้ถึกมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนไอเทมเนี่ยนะครับ เน้นความเร็วด้วย Float Stone นะครับ แล้วก็ไป dunk ทำแต้มอย่างปลอดภัยด้วย Score Shield นะฮะ slowbro ครับ ตัวนี้นะครับมีจุดเด่นคือ skill เนี่ยนะครับ cooldown น้อย แล้วก็มี special attack ที่เยอะครับ จึงสามารถเล่นสายฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย Shell Bell ได้นะครับ ส่วนอีก สองชิ้นเนี่ยนะครับ ให้เน้นความอึดด้วย Focus Band กับ Buddy Barrier เข้าไปนะฮะ snorlax ฮะ ซึ่งปกตินะครับตัวเนี้ยนะครับมีความถึกอยู่แล้วครับ ใส่ Focus Band กับ Buddy Barrier เข้าไปอีกนะครับ เรียกว่าถึกจนต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับ แนะนำให้ใส่ไอเทม damage อย่าง Muscle Band สักอันหนึ่งครับ เพื่อที่ว่าจะได้มี damage บ้างนะครับ จะได้ไม่เป็นกระสอบทรายเดินได้นั่นเองนะครับ wigglytuff ครับตัวนี้เนี่ยนะครับให้เน้นความถึกด้วยไอเทมอย่าง Focus Band กับ Buddy Barrier นะครับ หากมีเพื่อนที่จะต้องซับนะครับ ช่องที่สามเนี่ยให้ใส่เป็น อี เอ็กซ์ พี Share นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากทำแต้มเองนะครับ ให้ใส่เป็น Score Shield ได้เลยนะฮะ eldegoss ครับ ซึ่งแนวทางการออกไอเทมนะครับ จะเหมือนกับ wigglytuff เลยนะครับ ซึ่งจะมีความถึกด้วย Focus Band กับ Buddy Barrier ครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ฮิวเพื่อนได้นานๆนั่นเองนะฮะ ส่วนชิ้นที่สามนะครับ ให้เลือกเอาว่า จะทำคะแนนเองหรือว่าจะ sup เพื่อนนะครับ ถ้า sup เพื่อนใส่ EXP Share นะครับ แต่ถ้าเกิดจะทำคะแนนใส่ Score Shield นะฮะ blissey ครับ ก็ยังคงเน้นความถึกด้วย Focus Band กับ Buddy Barrier นะครับ หากต้องการ sup เพื่อนแบบจริงจังเลยนะครับ ควรใส่ EXP Share นะครับ แต่ถ้าเกิดลง rank คนเดียวนะครับ กลัวว่าจะไม่มีคนทำแต้มนะครับ ก็ใส่เป็น Scald Shield ไปก็ได้นะครับ เจ้าตัวตลกครับ ขอเรียกเป็น mr.mime ละกันนะ ตัวนี้นะครับจะแปลกกว่า sup ตัวอื่นนะครับ เพราะว่ามี damage ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวครับ อาจจะเลือก Wise Glass นะครับในช่องที่ สาม เพื่อช่วยทำ damage ให้กับทีมนะครับ ส่วน Focus Band กับ Buddy Barrier นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของความถึกนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยาก sup เพื่อนนะครับ ก็ใส่เป็น EXP Share แทน Wise Glass ก็ได้นะฮะ ก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการออกของ Held item สำหรับโปเกมอนทุกตัวนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูก็แล้วกันนะครับว่ามันดีหรือมันไม่ดียังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครใช้ตัวไหนแล้วมีเซตดีๆเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพย์โพสด้วยนะครับ ที่ทำข้อมูลดีๆ อย่างนี้มาบอกกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวฉันต้องขอตัวไปลง rank ก่อนก็แล้วกันนะ สวัสดีครับ ไปละ